เป็นเบรกเกอร์เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวกันฟ้าผ่าเนี่ย เวลาเขาเขาเขาเปิดระบบหนึ่งก็คือยกหนึ่งขึ้นเลย
ยกขึ้นเลย
ตัวนี้ครับ
ตัวแดงเออ
อ่าโอเคจบแล้ว
มันดังที่สุด
เออ
รอสักพักหนึ่งปั๊มทำงานจะดูดน้ำขึ้นมา นี่กำลังทำงาน
อันนี้สายไฟ
นี่กำลังทำงาน
อืม
เปิดปิดตรงด้วยถ้าจะใช้ปิดตรงนู้น
นี่เอาทาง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 
โอ้แรงด้วย
ถ้าถ้าจะใช้ออกลูกก็นี่ครับ
โอ้ ได้การ
นี่
โอเค
เราสาธิตเดี๋ยวจะหาถังมาลองนี่ครับผม
อ่ะปิดทีนี้ปิดใช้ตรงนี้
ปิดตัวนี้ปิดตัวนี้
เดี๋ยว
ปิดตัวนี้
ต้องเปิดดีก่อนนะต้องเปิดดีก่อน
เปิดนี้ก่อนเปิดนี้ก่อน
เป็น เบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์ครับช่างอ้วนกำลังมาดูไฟให้ครับ แล้วจะทำการ ต่อท่อเพื่อเอาน้ำมาใช้ครับก็เลยจะสับสวิตช์ต่อจะกลายว่าปิดเลย ปิดเลย นี่ถ้ายกคัดเอาลงก็ปั๊มอยู่ทำงาน นี่ครับโอเคไป เราจะทำการ ต่อท่อ
ว่าหนึ่งสามไทยดูด้วย ใช้งานไปโดน ตลอดหัวบ่
วาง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 เนาะครับนี่เราก็ทำการตัด ตัดท่อเพื่อ อันนี้จะเป็นท่อที่ว่าลงไปสาน้ำครับ
แยกแยกไปใช้งานครับ
อันนี้เขาจะต่อออกเพื่อแยก เอาไว้ใส่โอ่งแล้วก็เผื่ออนาคตเราจะติดสปริงเกอร์ ต่อท่อขนาดนิ้วครึ่งนี่ เข้าไปนู่นนะครับแบ่งหญ้า
มีมีเศษผ้าไหม
หลบแดดหลบฝนได้
ไม่เอาถุงอีกเรานอนได้หลายคนไง
เก้าเก้า
ลงทุนเพื่อเดียวเพราะว่า
คนมีเงินนะคนเนาะมีคนเงิน
มันต้องหาทุนมาใช้ใช่ไหมครับ
แม่น
พูดได้เถอะ
เสียสมัยใหม่
หนู
แต่มันก็ยากอยู่เดะ ที่จะมีแบบนี้
แล้วคนต้องรักนะรักในการเกษตรนะ
รักการทำด้วย
ไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่รักนะ
ต้องมีความสุขในการทำ
แต่เรามันเคยทำแล้วไง
ต้องมีความสุขในการทำด้วย
ตะกี้ถูกพักด้วยกันเนาะ
แต่เรามัน
แล้ว
ตรงนี้ สิ่งนี้มัน เอาเอานี่อันนี้ซุปใส่นี่ นี่เออเขาจะต่อเขาสองนิ้ว
ไม่มีแบบให้เห็นเลยไม่มีแบบเนาะ
เฮ้ยเห็นพวกเราเมื่อกี้เนี่ยนี่ ต่อทางนี้
นะ
จำไม่ได้หรอกว่า
เออพี่ใส่สามทางอันนี้ สองนิ้วใส่นี่ใส่นี่
ทำงานตามแบบเนาะ
กรอบอย่างนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่นี่ นี่
เออ แต่เคยนั่นเนอะ มีแรงดันเยอะเลย
โอ้กาว กาวแห้งแล้วเนาะ ดูกาวเลยบ่เนี่ย
เนี่ยจะอันนั้น
นี่นี่บ่เอาพูด ยับไปเลย
เอาเนี้ยเจ้าของก็ตัดแล้วว่ะ
อย่าจะอยู่
มันยับไปพูดนะพูด ช่วยครับสองพี่น้องช่วยกันนะครับผม
อืม
ร่วมด้วยช่วยกันเด้อ ร่วมด้วยช่วยกัน
ตลอดเป็นหัวเรือใหญ่ครับ
เอา ต่อเส้นนี้วันนี้ นี่สามท่านวันนี้
เป็นไง
มันบ่มี
เรื่องนี้ เออ ดูเป็นไง
เออ ทางนี้วันนี้ นี่มันขยับได้ไม่เป็นไร
มึงงานตรงนี้เลย เลย มันแน่นแล้วมันถึงดันทำไมเนี่ย พอ มันเฮียนวะเนาะน้ำเลยตัวนี้ อืม
สามทางคือนี่
ก็แม่ไอรีนอยู่เรียน ค่าไอรีนมาลอย เดี๋ยวบันไดมาลอย
เฮ็ดบันไดไว้เฮ็ดบันไดเฮ็ดรอได้ตีเลย
ฟิวเจอร์ก็ไอรีนมาลอยอยู่
ตีบันไดลงไว้
อืม
สามทาง
บันไดตลอดมีอยู่แล้ว
ลูกค้า
ส่วนนี้พอตอนพ่อซุกตามผลวะ
ตัวสิละ
ต้นนั้น
แล้วมาทดลองอ๋อทดเอา ทด ทดทอเสียว อะไรเนาะเดี๋ยวมันดูเนาะ
ยายน่ะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไว้
ได้
ไม่ปลูกผัก
จักอันนึงเนี่ยแถวๆเนี้ย
ปลูกต้น
วันนี้ระยะนี้พ่อเนี่ย
กอไผ่
ต้นไอ้ต้น
พ่อเนี่ย
พอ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 
เอาต้นลำไยเหรอที่มันปลูกได้
หลวงอย่างไรเนาะ
ปลูกกอไผ่ก่อนเลยตรงนี้
ร่มไว
อืมอืม
อืม
แล้วอีกหัวไฟเนี่ยตลอดยันหก
หมดแล้วเห็ดโฮมเห็ดโฮมเนาะ
ตลอดระยะมันหก
เอาไปใช้งานเนาะ
ไฟ
ไม่
ไม่เกียงเนาะ
เราไม่ได้เอาเยอะเราแค่
เอาไอ้
เผื่อมาอยู่ ให้
ปลูกต้นไม้คู่กันเอาไว้แขวนเก๋
ตัดต่อ
เปิด
ตัดต่อได้นะตัดต่อได้เนี่ยเชื่อไหมตัดต่อได้
ไอ้เขียนสี อีโดนอีพออาทิตย์ก็ได้
เออ ไปก่อนไปก่อน
กินฟรีรถแหละ ตอนเที่ยวเข้ามาก็เห็นฟรีรถเข้ามารถมานอนเย็นอยู่ที่แล้วมัน
ไอ้ว่าวหนามว่าใช้ ว่าวหนามว่าใช้ วางไหนวะ ใช้ข้างบนนะเนาะ
เราเราเราเป็นอยู่นั่นนะ
บ่ว่าวหนามไหมว่าวไอ้ว่าวบนว่าวนะ
บนว่าบ่ใส่
ใช้ข้างบนก็ข้างออกข้างบนเนาะ
ปิดนี่เด้
ถ้าไปขึ้นมาตองบ่สู
ก็ปิดมันบ่
บอกว่าใส่เลย
บ่ยาน
เอามาใส่บนว่าก่อน
บนว่าวนั่นนั่นนึง
เขามีโต๊ะบ่มาตองบ่คือ
นี่นี่ไหม
ว่าดีใช้ใช้ใช้อันเทิงอันเทิงขึ้นกอกน้ำครับไอ้ออกพุ่น
มีเห็น บ่ยายแก้นไป
เออมา
ส่องเบิ่งอยู่ไปเบิ่งเด้อหาคน
เจ้าขึ้นยังเลย จะไล่ต้อง
อืมปูไว้รอเคอหนองว่าหาน้ำมามันพักเป็นฝนพักได้งด
ฮะ
ไป
บ่ยังยางนี่บ่ยังยางนี่นะ
ไปก็มันไป มีได้หิ้วเขาคู่บ่ว่านี่
ทนเลย รอดฝนนี่โอเคเลยเนี่ย
ที่ไม่เฮ็ดแปลงผักน้อยๆเขาจะเอาผักหอมมาปลูกไว้จะกิน
ก็จะเออ
อ๋อได้กินมีแต่ขายพร้อมแล้ว
ได้กินได้ขายจะทำเป็นหอมรวม
พริก มาทำระบบน้ำให้หนัดปลูกผักครับ
นี่นั่นแหละนะครับเป็นคนเป็น
ทำสวนครับอย่างนี้
เป็นผู้คุมของผู้ดูแล ดูแลสวน
ผู้จัดการที่นั่น
ผู้จัดการ
เป็นผู้คุมผู้จัดการสวน
ให้น้องๆยืมยืมน้ำ
การหลอด
ยืมไหม
ให้น้องๆยืม มาตั้งมานอนเวียนก็ได้ยันแต่
อยู่ข้างใน
มันก็มี มาคนเที่ยง
ที่ตื่นเหรอ
มาฮะ
ไปวิทย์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 
ไอ้เลยโยซื้อมาเมื่อน้ำเท่ามืองอเมื่อวาน
เดี๋ยว
คือว่าใช้ไม่ได้ค่ะ
มาตัวจะพวง
เพราะไอ้มันได้เขาเอาขยายมันเปลี่ยนนั่นเนาะ
โอ้
นี่ทำน้ำพุตลอดครับน้ำพุ มาที่ สิ่งก็
ก็ที่จะขึ้นหรือว่าจะเท
ไม่ทีละรูปเลยอย่างนี้
ลุงโอ๊ตก็ให้คนหนึ่งทำก่อนได้ไหม
เนาะเดี๋ยว
ผมเสียมาแล้ว
อืม
จักโลก็อ่านยาสามสิบสิ
ยายี่สิบครับผมก็อันเก่า
ไอ้เก่าบอกคิดนั่งบอก
อันเก่าเราเหลือ
ไอ้สี่
สิบบ่
ไอ้เก่า ว่าแม่เราล่มเอาเสือมาว่าเอาตัวเสือมานั่งนั่ง
ไปเดี๋ยวยันหอน ตลอดสวิขึ้นต้องเลย
นิ้วเลยนะ
เดี๋ยวกูล้างง่ายกูไปล้างกูขายกูล้างกูเลย ฮะพอแล้ว
โอ้
แล้วนี่ข้อต่อไปไหน
อ่าครับผม
เอาหัวต่ำนะ
นี่เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
เอาไปถ่ายน้ำมูก
ระบบน้ำของเรา
เปิดน้ำแล้วที่เปิดน้ำมันหมดน้ำที่มันเปิดบ่อน้ำนะ
โอ้โห
เนื้อ
นี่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 
ไปทางใด
นี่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  ยกนิ้วเลย
จ๊ะเอ๋
นะ ยกนิ้วเลย
ไม่ไกลนะครับอีกเขาอีก
เอา
เนี่ยเนี่ย
สู
หนึ่งสอง แช่ ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้หนึ่งสองแช่ยิ้มหน่อย นี่เรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบน้ำที่เราต่อไว้โอ๊ตอธิบายอธิบายด้วย อธิบายด้วย
ลมน้ำเหรอ อันนี้ถ้า
อ่ะ อันนี้คือ ไอ้ไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหนนี่
ปั๊มบาดาลไหม
นี่ submerse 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 จะเดินน้ำแบบนี้ครับไปนู่นครับลงสระ
โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ป่ะ
โดยโซลาร์เซลล์
โอ้อ่ะเสร็จแล้วนะ
อ่านี่เราก็วันนี้เรามาต่อ
ครับ
ขยาย
มันจะลงนู่นครับลงนู่นนะ
เสร็จแล้ว
มันจะลงสระครับถ้าเราจะใช้ไปรดผักรดต้นไม้ รดหญ้าแล้วก็ปิดตรงนี้ไว้
อ๋อต่อแยกสามทางตรงนี้
ปิดบอลวาไว้
อ๋อนี่มีบนวาล์วใส่ไว้สามที่
น้ำออกนู่น ถ้าจะใส่นู่นเปิดนู่น
อันนี้นี่อันนี้อันนี้เผื่อไว้ใส่ตุ่มใส่อะไรเนาะ
ใส่ตุ่มไว้รดผักรดอะไรล้างมือ
เออลองใส่ถังใส่อะไร
น้ำอะไรนะน้ำอาบน้ำอะไรก็ได้
เออ
หวานเลย
แล้วก็ตรงนู้นต่อเผื่อไว้
เพื่อใส่แปลงหญ้า
ใส่ระบบสปริงเกอร์ครับ
ครับเรียบร้อยครับวางระบบครับวางระบบไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวให้แห้งแห้งยัง
เห็นไหม
แห้งยัง
เห็นแล้ว
แห้งไหม อันนี้เราจะปลูกต้นต้นหมกตูมนะครับต้นหมกตูมบ้านเฮาเนี่ย เดี๋ยวมาจากบางเอ้ยลังสิตไปเลย ยายบินมันพอไปให้ครับ
เออเอาเร็วนี่เอาไหนนี่
บีบบีบตูดบีบตูดบีบตูดแล้วความหัวลงเลยปะเนี่ย
เขากล้าไว้บ่
เออเพิ่นกล้าไว้ครับผม กล้าไปโดนเลยเนี่ยเพิ่นเอาเอาไว้ให้ นี่ครับผม
เขาก็ยังจะได้เหนียวน้ำเฮาอยู่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นอยากให้ปลูกไว้เพิ่นเอาไว้กิน เอาไว้กินยอดมันกับลาบกับก้อย เดี๋ยว ไอ้ตบตูดตบตูดตบตูดที่มันนั้นแล้วก็ ความลงโอ้เกษตรเกษตรสร้างไฟบ่เนี่ย เกษตรสร้างไฟเนี่ย
นี่ก็
เขาเฮ็ดเขาบ่ได้เห็นต้นไงเขาเฮ็ดไปตัดกินยอดมันเออ
ใส่พวก
อืม
นั่นแหละ
คนย่างเอาเบิดละบ้านโอ้
<laughs> คนเนี้ย
เนี่ยนี่นี่อะไรเนี่ย
คือกันคือกันขอตูดขอตูดขอตูด
มันเราเฮ็ดหญ้าเฮาตายหลายต้นเลย
อย่าอย่าตลอดเสียตาย
ตลอดว่าได้มาสามมื้อหมู่บ้านนี้เหยียบพวกข้าบุญนะ
ฮะ
ฝุ่นเหยียบใส่ปลูกใส่แปลงยาแล้วบ่
บ่
นั่นเห็นอย่างหน้าแล้วบ่
เห็นแล้ว
ใส่เลย
เพราะมันเป็นพุ่มไว้กินอันนั้น
เป็นปุ่มแล้วกินยอดเราไม่ได้ให้มันโตมาก
เราก็ตัดเหมือนเดิม
โอ้ยกินแล้ว
ตอนไว้ตลอดตอนกินใบ
เออเอาไว้กินใบกับลาบกับก้อยเข้ามากินก้อยเนาะ เพื่อได้ขายในนั้นเนาะนั้น
ต้องผสมด้วยจ้ะ ต้องเขียวหวานเลย
นี่ละนี่ละ นี่ละมันมันน้ำไหลพอดีเนี่ย
ต้องเขียวหวานเนี่ยนะที่ไหน
เออเขียวหวานเออ
ให้หรอวะ
ใส่เขียวหวาน
นี่บินน่ะ ก็แม่ไม่ยกแม่
เออเขียวหวานเนาะ เขียวหวานหรือเขียวไก่พันธุ์วะมีหนามวะ
มันเป็นยัง สมมติว่า
แม่นกลายพันธุ์แล้วเนี่ยว่าปูด้วยสู่จะแม่งคนกินกินซะ
บ่แม่นมันเป็นต้นมักสม
สุก
โอ้เหยียบหญ้าอยู่นะรถ เหยียบหญ้า
เลี้ยงหญ้าเขาเขาเขาเสียดายหญ้าเขา
เหยียบหญ้า โอ้นั่นนั่นพวกนั้นเบื้องเบื้องพุ่นบ่ได้วานนะพวก
เออ มีแม่นผัวเตองานเตอน่ะ
อ๋อขาวๆนะ
มาเออมันคือบ่มีบ่มีแล้วมีอย่างนั้นซุมนั้นยังว่าอันแม่นมันมีเกิดมาการเป็นมาเด้งมาด่างอยู่ แต่ว่ามันมีเกิดเหรอไอ้นั่น มันน้ำไหลโฮมเมื่อถึงหวานลืมหวานพุ่นล่ะ
เนี่ยปลูกต้นมะตูมไว้ครับสามหลุม ได้มาจากคุณยายบิน
เอาหลายต้นแบบนี้บ่โอ้
เดี๋ยวเราจะ ปลูกให้มันโตเราจะกินยอดกับลาบกับก้อยครับเดี๋ยวเขากันเนี่ยหอมไม่ห้วย
นั่นนะรถแม่นพักกระโดนเนี่ยว่า
ไม่เปิดเสียงครับ
นั้นว่า อืมเขาว่าไม่พักกระโดน
เออเอาไปเปิดเขียงไว้เขาขายเนื้อแถมไป บ่แถมเราขายเนาะ
ขาย เอาขายใส่ก้อยเนาะ
เออ
ถ้าเป็นผักครับ
ไปเก็บที่เรา เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะลองระบบน้ำให้ดูครับข้อตูดข้อตูดเคาะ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 
ใช้กินแบบไม่ใช่
ข้อตูดเป็นความลง
อุดตื้นเพราะว่าอ้าย
พอเคาะก่อนเออเคาะเคาะมันเลยแล้วก็ดึง ความหัวลง
ห้างมันฮอดพื้นล่ะ
อืม
เออโอ้ยเป็นอยู่นี่มา
อืม
โอ้เส้นโอยเป็นเกษตรอยู่นี่มา
เนาะอีตีอย่างนี้ยัง
ความได้นี่นะ เพื่อยนะได้เอามาเห็ดเพาะกล้า
เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ปลูกผัก
ขุดอีกอะนะมันต่ำโพด
พอแล้ว
เอาลงอีกจังน้อยโอ้ย
บ่ลงดีกว่า
อืม
มันก็กรุงเทพ
โอ้ยเหยียบยางเหยียบยาง
โอ้
โอ้ เหยียบยางเหยียบยางเหยียบยาง
ไอ้หัวละใบหายหมดเลย
เออไปหายหมดเลยดิมา
เอามาหน่ะใบเต็ม
พ่อดิพ่อขับเร็ว
หัวเนอะ
พ่อขับเร็วเกินไปนะพ่อเนอะ
โอ้ยสะอ่อนดินเนาะอันเนาะ
อืม
ดิน
นั่นปูงามเลย
งามค่ะก็จะดินดำ
จังสี่ผูยังงามหน่อยนะเนาะ
นี่ละดินดำน้ำซุ่มเลย
ดูดินเลยนี่ดูดินเลย
เนาะนั่น จังสี่ผูยังงามเนาะ
อืม
มันแดงดีไหม
เออมาตีดก่อนสิ
น้ำขนาดยี่สารพัด แม่บ้าน
เอาอัน
จะสอนวิธีเปิดเบรกเกอร์ด้วย
หัวหัว
นะครับมาเลย
เออ เออ
หัว
อันนี้เป็นเป็นกล่อง control ครับแล้วลองหัวต่ำเนี่ย
โอ้ยสูงต่ำคนเนาะ
นี่ เป็นกล่อง control เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเบรกเกอร์เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวกันฟ้าผ่าเนี่ย เวลาเขาเขาเขาเปิดระบบหนึ่งก็คือยกหนึ่งขึ้นเลย
ยกขึ้นเลย
ตัวนี้ครับ
ตัวแดงเออ
อ่าโอเคจบแล้วเนี่ย
มันดังที่สุด
เออ
รอสักพักหนึ่งปั๊มทำงานจะดูดน้ำขึ้นมา นี่กำลังทำงาน
ถ้ามีสายไฟออกแค่นี้นะ
นี่กำลังทำงาน แค่นี้ครับผม
เสื้อยามมันเสียบไฟเสียบอะไรมัน
ผมมี
ต้องแปลงมีตัวแปลงต้องมีตัวแปลง
ผมมีระบบเสียบ
มายังน้ำมายัง
มายัง
ไปแล้วน้ำ
กำลังมามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเสียงน้ำมาแล้ว
ปื๊ดตัวนี้ครับ เราจะใช้
โอ้ยงามงาม
ถ้าจะเปิด อันนี้อันนี้อันนี้เราต่อแยกมาตรงนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้
อ่าถ้าจะเปิด
เอาเอาถัง
ต้องปิดตัวนั้น
เปิดที่ก่อน
เปิดนี่ก่อนเปิดนี่ก่อนค่อยปิดระบบ
มันจะไม่มันจะไม่ดันมาก
เดี๋ยวนะเออ
เนี่ยเหรอท่านนี่ถือว่าท่านพี่
อะไรแห้งแท้ โอ๊ย
อันนี้นี่
ก็
อืมทางนี้
อืม
แล้วปิดตัวนี้
เราก็ปิดนี่ครับมาเลย
โอ้
โอ้หลายอย่างเลยนะ
ปิดนี่มาเลย
ได้การ
อันนี้นี่เออยังเออ
อ่า
ปิดตัวนู้นด้วยถ้าจะใช้ปิดตัวนู้น
นี่เอาทาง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 
โอ้แรงด้วย
ถ้าถ้าจะใช้ออกลูกก็นี่ครับ
โอ้ ได้การ
นี่
โอเค
เราสาธิตเราจะหาถังมาลองนี่ครับผม
อ่ะปิดทีนี้ปิดใช้ตัวนี้
ปิดตัว
ปิดปิด
ไหนเนี่ย
นี้ปิดตัวนี้ปิดตัวนี้
ต้องเปิดดีก่อนนะต้องเปิดดีก่อน
เปิดนี้ก่อนเปิดนี้ก่อน
เออ
ตีนแล้วเนาะมันจะท่วมตีนเราเนาะ
เปิดแค่นี้นะ
นู่นครับนู่นแล้ว
เปิดเปิดนี้ไว้แล้วก็ปิดนี้ครับมาเลย
อืม
เปิดตลอดเด้อ
เออ เปิดทีละอย่าง
ใช้ได้ทุกอย่างครับ
ต้องการได้เลยกับเปิดไว้นั้นปิดทำไว้
แม่ครับแต่ว่าแต่ว่าจะฝากปิดพร้อมกันเมื่อเด้มันสิดัน
เพื่อเพื่อสปริงเกอร์เนี่ยใช่ปะ
อืมฮะ
ต้องเปิดไปอันหนึ่งก่อน
ใส่สปริงเกอร์ได้เลยเนี่ย
อืม
มันแรงดันเยอะอยู่
แห้งอยู่เนาะ
อ่า
แห้งด้วยกัน
หัวหัวหนึ่งนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามาใส่สปริงเกอร์ครับผม
อืม
เป็นอันเรียบร้อยครับผม
อ่าโอเค
สุดยอดสุดยอดครับ
เยี่ยมมาก
เยี่ยม
ไม่
เรียบร้อย
พักแล้วนะ
ถ้าถ้าขนาดไม่อยากลดผักก็ต่อท่อเล็กไป
เออโอ้โห
ใส่สปริงเกอร์เล็ก
อ่าครับผมที่เราต่อระบบเรียบร้อยก็ต่อระบบ
ปิดฝาครับปิดฝา
แยกน้ำไว้ใช้
ส่วนน้ำ
อันนี้ใส่ถังอันนั้นต่อเผื่อไว้เข้าเข้าแปลงแปลงหญ้าเป็นสปริงเกอร์ครับ
เรียบร้อย
อันนี้ก็เป็นท่อเดิมที่ช่างเขาต่อไว้ให้ ลงสระ น้ำแรงใช้ได้ครับถ้าแดดเต็มๆเลย ท่อหนึ่ง หนึ่งจุดสองนิ้ว
เกียร์หาย
สวยงามสวยงามครับเรียบร้อยครับผม เราได้เดินทางกลับมาบ้านวันหยุดหลายวันนะครับ ก็มาทำเรื่องระบบน้ำไว้ให้น้า ใช้ในสวนนะครับ จากที่เรา เจาะบาดาลใส่ submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนที่ช่างทำให้คือต่อตรงอย่างเดียว ลงสระ นี้เราก็เลยทำแยกเป็นสามทางออกมา ทำขึ้นข้างบนเพื่อที่จะใช้ในสวนนะเอาไว้ล้างมือล้างไม้รดน้ำต้นไม้เล็กๆน้อยๆแถวนี้นะครับ เอาไว้เป็นน้ำใช้ ส่วนท่อข้างล่างเราต่อเผื่อไว้นะครับ เราจะทำเป็นสปริงเกอร์ ระบบสปริงเกอร์รดน้ำหญ้าในแปลงครับเนี่ยอนาคตเดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวรอติดตามครับผมว่า
เราติดตาม เออ
สวนตะเสือฟาร์ม
เอา
สวนปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกส่วนผสมตรงนี้ปลูกต้นยางนาใส่เชื้อเห็ดเผาะ จะออกมาในรูปแบบไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม
มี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 ดมีดเอาไป
ขอบคุณครับผม
มีด